เราจะให้หรือไม่ให้ได้
ค่ะ
นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ให้ ไม่ว่าจะให้เล็กให้น้อยให้ห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าให้เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นก็ขอให้เราช่วยกันให้ตอนนี้ช่วยจ่ายให้ค่าแท็กซี่ผมนิดหนึ่งครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรีบกลับ <laughs>
ขอบคุณ
ขอบคุณขอให้มีการให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณคนค้นคนด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ลิงครับ
ค่ะ
เชิญพี่ไมค์ครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับก็ผมเองก็ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับรายการคนค้นคนนะครับ แล้วก็ ท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าทำให้ผมเองได้เกิดแรงบันดาลใจหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะ เข้ามามีส่วนร่วมนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่ กำลังเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็ยินดีที่จะ อุทิศตนเพื่อสังคมนะฮะร่วมกับรายการคนค้นคนต่อไป แล้วก็ พร้อมที่จะนำ สิ่งที่เป็น ประโยชน์นะฮะสำหรับชุมชนนะฮะที่ผมเองจริงๆตั้งใจไว้ว่าอีกประมาณสักสามปีนะครับ ก็จะกลับไปอยู่ที่ท้องนาที่ตัวเองไปซื้อที่นาไว้ แล้วก็จะไปปลูกบ้านอยู่ที่นั่น แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเป็นเกษตรกรนะครับ ซึ่งสิ่งที่ถามว่าที่ตัวเองยืนหยัดได้ทุกวันนี้นะฮะที่ผ่านมาเป็นเพราะว่า อาจจะความโชคดีนะฮะบวกกับพรสวรรค์พรแสวง แล้วก็สำคัญที่สุดคือสังคมให้โอกาสนะฮะ และผมก็เคยไปหาท่านอาจารย์อาจารย์ยักษ์ท่านก็ให้คำแนะนำที่ดีสำหรับผมด้วย
อืม
ผมก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้มาจากอาจารย์
ครับ
ผมไปหาอาจารย์ทั้งสองครั้งแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะ เข้าไป ดำเนินวิถีชีวิตที่แบบในเชิงของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ตาม ความรู้ที่ผมได้รับมาจากทางคุณลุงชัยพรคุณพี่ชัยพรท่านนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการคนคนคนครับ
ครับขอบคุณพี่ไมค์ครับเชิญพี่พิษณุครับ
เอ่อครับสุดท้ายผมก็หวังว่า ความตั้งใจสุดท้ายของผมที่คิดเลยไม่ใช่เรื่องเงินทองแต่ว่าเป็นเรื่องของการสืบ สานวัฒนธรรมการทำนาที่ถูกต้อง ให้กับชุมชนที่มีอยู่ และก็หวังว่าชาวนาทั่วประเทศ ก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้ ไม่ดูถูกว่าเป็นชาวนา แล้วก็หวังว่าประเทศไทยก็จะพ้นวิกฤต และเป็นคลังอาหารของโลกต่อไป ครับนี่คือความตั้งใจครับ
ครับขอบพระคุณทั้งสามท่านมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็คงจะได้มีโอกาส สอบถามความคืบหน้าของทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคมในวันที่ สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ ยี่สิบ นะครับในวันจัดงานคนค้นคนอวอร์ดเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้จัดเพียงแค่วันเดียวแค่มอบรางวัลวันเดียวนะครับปีนี้เราเพิ่มอีกสองวันก็คือมีการเสวนาพูดคุย
ค่ะ อืม
ทั้งวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนตุลาคมนั้นก็คงจะได้มีโอกาสเชิญทั้งสามท่านมาพูดถึงความคืบหน้าว่าได้ลงมือทำอะไรไปแล้วบ้างเพื่อมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบพระคุณพี่ชัยพรด้วยนะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะที่ได้ถูกส่งต่อไปแล้วก็ได้ส่งต่อไปไม่สิ้นสุดนะคะ
ใช่ครับ ครับแต่ละท่าน
อืม
จริงๆก็สละเวลามานะครับพี่ลิงนี่ก็ถ่ายรายการที่นี่หมอชิดอยู่ก็แวะมาพี่ไม้นี่ตอนแรกจะไปต้องไปถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ลาว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อพอยกเลิกคิวกระทันหันก็มีน้ำใจแวะมางานวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงตอนนี้นะคะคุณประสาน ถ้าจะบอกว่าการจัดงานคนค้นคนเนี่ย ถ้าเกิดเราจะจัดกันเพียงลำพัง มันก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นมาจนถึงขนาดนี้นะคะ เราจำเป็นต้องมีผู้สนับสนุนที่ดี
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นด้วยร่วมด้วยกับแนวทางที่เราจะจัดขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ที่หลายๆท่านบอกว่าขอบคุณรายการคนค้นคนจริงๆเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเราคงจัดมาไม่ได้ถึงสามปีนี้นะครับและผู้สนับสนุนที่ให้การสนับสนุนต้องมาอยู่ในที่นี้แล้วนะครับเริ่มต้นที่ท่านแรกเลยดีไหมครับเพื่อที่จะให้แต่ละท่านได้มีโอกาสขึ้นมาพูดคุยนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านแรกคุณพุทธชาติครับมุกดาประกรณ์ครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ค่ะ ท่านที่สองนะคะ ขอเชิญคุณวุฒิชัยสิทธิปรีดานันท์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป ค่ะ
ครับท่านที่สามนะครับคุณวีนัทอัศวะสิทธิถาวรครับผู้อำนวยการสำนักงานสื่อสารองค์กรจาก เอส ซี จี ครับ
ค่ะ และท่านที่สี่นะคะ คุณลภามาศตันทวัฒนะค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการและรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายรายการ โมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ครับและท่านสุดท้ายคุณสุทธิพงษ์ธรรมวุฒินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบูรพาครับเชิญครับครับสวัสดีทั้งสี่ท่านแล้วก็สวัสดีพี่เช็คด้วยนะครับจริงๆเจอกันทุกวันครับ <laughs> เพราะว่าจริงแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้งสี่ท่านเราจัดงานมาสามปีก็จะได้พบทั้งสี่ท่านเพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนเรียกว่าต่อเนื่องมาทุกครั้งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นในการพูดคุยเริ่มที่พี่เช็คดีกว่า
เริ่มที่พี่เช็คก่อนเป็นคนแรกดีไหมครับอยากให้พี่เช็คขยายถึงแนวคิด
นะคะ ค่ะ
ของการจัดงานในปีนี้ครับว่าทำไมเป็นจากหนึ่งผู้ให้สู่แรงบันดาลใจไม่สิ้นสุดครับ
คือทุกครั้งหลังจากที่ มีการมอบรางวัลคนค้นคนอวอร์ด แล้วก็ได้เผยแพร่นะครับผ่านสื่อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับเสมอ ซึ่งความจริงก็ไม่ใช่เท่าที่เราเห็นนะครับนั่นก็คือว่า มันมีแรงกระเพื่อมนะครับจากการส่งทอด พลังแห่งความดีเนี่ยผมอยากจะเรียนว่ามันมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ พลังของมันเนี่ยนะฮะมากมายมหาศาลนะครับความจริงถ้าเราสามารถเชิญ ทุกคนที่ เรียกว่าความดีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาร่วมงานได้เนี่ยฮะจะเห็นเลยว่าพลังมันมากมายมหาศาลมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้แหละฮะมันเป็นสิ่งที่ณวันนี้เนี่ย ผมว่าสังคมของเราต้องการอย่างยิ่งนะครับคือคนที่ทำความดีอยู่เนี่ยนะครับมีมากมาย แต่บางทีรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวนะครับ
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะถ้ามันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ นะครับ เราไม่โดดเดี่ยวแล้วฮะนะครับแล้วพลังแห่งความดีเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ คนที่ทำคุณงามความดีอยู่นั้นเนี่ยนะครับมีกำลังใจที่จะทำความดีต่อนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราย้อนกลับมามองที่ตัวเองมองที่บริษัททีวีบูรพามองที่คนค้นคนเนี่ยนะครับ ผมพบความจริงอย่างหนึ่งว่าความจริงสิ่งที่เราทำเนี่ย มีคนจำนวนมากนะครับที่ทำอยู่แล้วแล้วทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วทำจริงนะครับ เพียงแต่ว่า บางทีเขาขาด สื่อที่จะบอกเล่าเท่านั้นเองนะครับเราถึงไม่ไม่ไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในมิติที่เราจะทำกันต่อไปเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
คือสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่รางวัลของทีวีบูรพาหรือรางวัลของคนค้นคน แต่มัน ขอบคุณลิงมากนะครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลิง
แต่มันคือเอ่อ สิ่งที่ เราต้องพูดว่า นี่คือความจำเป็นที่เรา ควรจะ ทำให้มันปรากฏร่วมกัน นะฮะ ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า มันคือความ ร่วมมือกัน ระหว่างคนที่ทำเรื่องของคุณงามความดีใน มิติที่ต่างกันเพียงแต่ว่าบังเอิญเราเป็นสื่อ
ครับ
นะครับแล้วเรามีช่องทางที่จะ เอาไปขยายได้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหน้าที่ของทีวีบูรพาก็เป็นหน้าที่เล็กๆตรงนี้ที่เข้าไปแล้วก็จะพยายามทำให้ต่อเนื่อง นะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมองภาพนี้เราจึงทำงานในปีนี้ขึ้นมานะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าจากหนึ่งผู้ให้นะครับสู่แรงบันดาลใจไม่สิ้นสุดนะครับมันเหมือนการส่งไม้ต่อกัน
ครับ
นะครับครับ
ค่ะซึ่งก็ที่นั่งอยู่นี้ก็มองไปแล้วก็เหมือนเครือข่ายของพลังแห่งความดีที่จะทำร่วมกันนะคะงั้นจากพี่เช็คมาแล้วก็ขอทางปตทนะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอย่างการเข้าร่วมงานเพื่อที่จะส่งต่อความดีกันไม่สิ้นสุดแบบนี้นะคะ จะไปช่วยเกื้อหนุนหรือว่าเสริมอะไรกับงานทางเครือข่ายสังคมที่ปตทเองก็ทำอยู่แล้วแล้วก็เห็นกันเป็นภาพสังคมก็ประจักษ์อยู่แล้วนะคะจะไปช่วยเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวโยงกันยังไงได้บ้างคะ
เอ่ออยากจะเรียนว่า จากตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ จากที่คุณเช็คเมื่อกี้ที่บอกว่าได้ส่งแรงกระเพื่อมมาไปยัง ผู้คนต่างๆให้กว้างขึ้นปตท.เองถือว่าเป็นหนึ่งที่ได้รับแรงกระเพื่อมนี้อย่างรุนแรง
ครับ
นะคะจากที่ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า ปตท.เองเนี่ยเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาตินะคะ ภารกิจหลักของเราก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะมาเกี่ยวข้องอะไรนะคะกับในเรื่องของการทำความดี ก็อยากจะเรียนว่า จากภารกิจหลักดังกล่าวนะคะ นอกเหนือจากการสร้างความมั่นคงทางพลังงานแล้วเราถือเป็นนโยบายสำคัญนะคะ ในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสังคมชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งที่เราได้ปฏิบัติควบคู่ตลอดมากับการดำเนินธุรกิจนะคะ จะเห็นได้จากหลายโครงการ หลักๆที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่ตำบลวิถีพอเพียงก็ดีก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของคนนะคะ